สวัสดีครับครูไพโรจน์นะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการสร้างสไลด์นะครับเพิ่มเติมนะครับให้กับตัวโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับการสร้างสไลด์เนี่ยนะครับก็จะเป็นการ เตรียมนะครับสไลด์ว่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เรา ใส่ข้อมูลนะครับใส่รูปภาพหรือว่าใส่วิดีโอต่างๆลงไป นะครับสำหรับการสร้างสไลด์เนี่ยนะครับก็สามารถสร้างได้หลากหลายวิธีมากเลยนะครับสำหรับตัวโปรแกรม PowerPoint นะครับ วิธีแรกก่อนเลยนะครับก็ ให้เราคลิกไปที่เมนูหน้าแรกนะครับแล้วก็คลิกที่ปุ่มสร้างภาพนิ่ง นะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถสร้างภาพนิ่งหรือที่เราเรียกว่าสไลด์ได้แล้วนะครับ หรือนะครับหากเราต้องการที่จะ คลิกนะครับก็ให้ใช้วิธีการคลิกตรงบริเวณภาพนิ่งตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกเพิ่มสร้างภาพนิ่ง นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งที่ง่ายๆเลยนะครับก็ให้เรากดปุ่ม Enter นะครับก็จะเป็นการสร้างสไลด์เพิ่มเติมขึ้นมาแล้ว นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการสร้าง สไลด์นะครับแล้วก็ไม่ต้องการที่จะ ให้มีโครงสร้างแบบนี้นะครับก็คือมีไตเติลและก็ข้อความเนี่ยนะครับ ก็ให้เราคลิกที่ปุ่มเมนูนะครับแล้วก็เลือกเค้าโครงตามที่เราต้องการได้เลย นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ9เค้าโครงด้วยกันนะครับให้เราได้เลือกกัน นะครับ โอเคครับก็สำหรับการสร้างภาพนิ่งนะครับก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับก็ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปกันได้นะครับสวัสดีครับ